สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Drama Mentor ดูหนังดูละครย้อนดูคนพอดแคสต์พอดแคสต์ที่คุยสบายหัว และคนฟังสบายใจ สบายใจค่ะ วันนี้ยังคงอยู่กับ
ฝนอาทรีวณิชตระกูลค่ะ
และตูมตามณัฐกรถาวรชาติค่ะ วันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะมาเมาส์หนังที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหนังดีที่เคยถูกพูดถึงและเราเอาพูดถึง
อืม
อ่าพูดถึงนี่เคยถูกพูดถึงนี่ชาวบ้านชาวช่องเขาพูดถึงว่ามันดี เราก็เลยมาชมว่ามันดียังไงให้ฟัง
ใช่ อืม
นั่นก็คือเรื่อง
babel ค่ะ
อา
ปีสองพัน่หก
ปีสองพันหก
ปีสองพันหกค่ะ
เออ
เออเรื่องนี้จริงๆแล้วตอนที่คนพูดถึงหนักๆอ่ะ เออมีโอกาสไปดูในโรงหนังค่ะ แล้วก็รู้ว่ามันดีนะ แต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
อ
อืม
ืม
ดูแล้วมีความเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยในบางช่วง
อ่า
แอบเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ อืม ยังไงอะคือไม่ชอบฉากที่มันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อไม่ชอบบางส่วนบางช่วงบางตอนของเขา
อ่า ใช่ก็เลยไม่ชอบ
อ่า
เสร็จแล้วพออ่ะดูใหม่ซิเวลาผ่านไปลองดูอีกรอบหนึ่งคราวนี้ชอบแล้ว
อ่า
ยังไม่ชอบฉากที่ญี่ปุ่นอยู่ดี
แต่ก็แน่นอนว่าพอดูอีกครั้งก็น่าจะเอ่อเห็นข้อดีจากเรื่องนี้
เห็นขึ้นมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออคือทิ้งช่วงห่างกันมากหลายหลายปีเลยนะคะก็จำไม่ได้แล้วว่าอ๋อเรื่องมันดีอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
เห็นเลยเห็นเลยว่าอุ้ยมันมีส่วนที่ดีมากกว่าส่วนที่เราไม่ชอบอันนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วจริงๆจะว่าไปนะคะส่วนที่ไม่ชอบนั้นน่ะมันเกิดมาจากการแสดงที่ดี
อ๋อ
คือเป็นตัวละครน่ารำคาญในความรู้สึกของตัวเองแต่ว่านั่นคือความสามารถที่ดีเลิศของนักแสดง
เขา
ที่เล่นออกมาแล้วน่ารำคาญนะนึกออกปะแล้วก็เลยเราก็เลยไม่ชอบไง
อันนี้ส่วนตัวนี่ไม่ชอบจังเลยไอ้ตัวนี้น่ารำคาญ
ใช่ ไม่ชอบไม่มันมันเป็นตัวละครน่ารำคาญจริงๆ
ค่ะ
เออไม่ใช่เป็นความรู้สึกว่าฉันรำคาญตัวนี้นึกออกไหมคะแต่ว่าเขาเล่นเป็นตัวละครที่น่ารำคาญนะ
อ๋อ อื
เออ
ม
แล้วเราก็รำคาญแล้วก็ไม่ชอบเห็นออกมาก็เบื่อแล้วอะ
อ่า
อ่าแล้วก็พอมาดูจริงๆคือจริงๆเขาเล่นดีไงมันทำให้เรารู้สึกมันเหมือนกับดูละครที่เกลียดตัวร้ายอะ
อ่าทำไมมันร้ายจังเล
ใช่ไหมเออมันร้ายจังเลยเราเกลียดตัวร้ายตัวนี้นิสัยไม่ดีนี่แต่พอถ้าถ้ามองไปจริงๆก็แปลว่าเขาเล่นดีไงคะมันทำให้เราเกลียดได้ทำให้เราเชื่อใช่ป่ะว่าเขาเป็นคนคนนั้นจริงๆมันน่ารังเกียจ
ย อ่า อ๋อ
อืม
อ่ะแล้วส่วนที่เราชอบค่ะเรามาขยายดีกว่าว่าเราชอบอะไรเราชมเขานิดหนึ่ง
โอ้ชมได้เยอะเลยที่ชอบมากๆคือชอบ
<laughs>
วิธีการสร้างเรื่องวิธีการผูกเรื่อง
อ๋อเป็นยังไงคะ
มหัศจรรย์คือจริงๆแล้วมันขึ้นต้นด้วยเป็นการตัดสลับนะคะแต่เล่าทีละเรื่องเออมันมีเรื่องเรื่องนี้มีเรื่องซ้อนกันอยู่ทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกัน
ค่ะ
สี่เรื่องสาม
อืม
location หมายถึงสามสถานที่อ่ะ
ค่ะ
คือที่โมร็อกโกสองเรื่อง
ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งแล้วก็ที่เอ่ออเมริกา แล้วเดี๋ยวก็ย้ายไปเม็กซิโก
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นเรื่องเดียวกันนะคะคือคนอยู่อเมริกาไปเที่ยวไปแบบเดินทางไปเม็กซิโก
ค่ะ อือหือ ค่ะ
แล้วก็กลับมาอะไรเงี้ย คือมันก็คือสาม location ใหญ่สามสถานที่ใหญ่ แต่ว่ามีสี่เรื่องอยู่ใน
ซ้อนกันอยู่ในนั้น
ซ้อนกันอยู่ในนั้น แล้วก็เขาก็เล่าทีละเรื่อง แต่ว่าแต่ละเรื่องอะเล่าในช่วงค่อนข้างยาวอาจจะเล่าไปห้านาทีสิบนาทีอะไรก็ว่าไป แล้วมันก็เหมือนกับว่าสี่เรื่องเนี้ยไม่เกี่ยวกันอะ
อ่า
ไม่น่าจะเกี่ยวกัน
ในเวลาเดียวกันนี้สิเรื่องนี้ดูไม่น่าเกี่ยวกัน
อืม ดูไม่น่าเกี่ยวกันคือจริงๆอ่ะพอมองเห็นความเชื่อมโยงของเรื่องที่เม็กซิโก
ค่ะ
พอมองเห็นค่ะแต่เรื่องที่ญี่ปุ่นกับเรื่องที่
อเมริกา
เอ่ออเมริกาดูเป็นคนละเรื่องดูไม่เกี่ยวกันเลยแล้วเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่ญี่ปุ่น ก็ดูเอาจริงๆจะว่าไปอ่ะถ้าจะหาความเชื่อมโยงของเรื่องนะคะสามสถานที่อ่ะ ที่ที่โมร็อกโกสองอันแล้วก็ที่ อเมริกาอาจจะพอโยงได้แต่ญี่ปุ่นนี่คือแปลกแยกสุดอะ
อื
ดูไม่เกี่ยวกันเลย
ม อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าพอหนังมันเฉลยแล้วอะเราก็พบว่าจริงๆเป็นการร้อยเรื่องเข้าด้วยกันอย่างน่าอัศจรรย์
อ๋อ
พล็อตเอามาเรียงกันได้อย่างน่าอัศจรรย์คือชอบวิธีการเล่าวิธีการนำเสนอแบบนี้เพราะว่าอย่างเวลาที่เราทำงานเขียนบทอะค่ะ
ค่ะ
หรือเวลาสอนเขียนบทอะมันก็จะเราต้องพยายามคิดเรื่องให้มันโยงกันเป็นใยแมงมุมให้ได้ถูกไหมคะเพื่อทำให้ตัวละครที่เราสร้างขึ้นมามีบทบาทมีความสัมพันธ์กันในทางใดทางหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเราจะไม่อยู่ๆแบบอยู่ๆผุดขึ้นมาแล้วก็อยู่อย่างนั้นไม่เกี่ยวไม่ข้องกับใครอะไรเงี้ยมันก็จะดูแปลก
อ่า ค่ะ
ก็ต้องมีที่มาที่ไปแล้วก็มีสายสัมพันธ์อ่ะ
อือหือ
คราวนี้เรื่องนี้สามารถสร้างสายสัมพันธ์ที่ดูเหมือนไม่น่าจะมีอ่ะ มันมีได้อย่างสมเหตุสมผลเลย
อื
อืม
มนับเป็นเรื่องดี
เป็นเรื่องดีมากอ่ะ
และแน่นอนที่สุดนักแสดงก็ดี
นักแสดงดีนักแสดงดีทุกคนเลย เออคนญี่ปุ่นที่ว่าน่ารำคาญนะคะเป็นผู้หญิงนะรินโกะคิคุจิตอนนี้เป็นดาราดัง
อ๋อ
เออ ตอนนั้นดูแล้วน่ารำคาญจริงๆแล้วเขาแต่ว่าเขาได้ชิงได้ชิงแล้วได้รางวัลด้วยค่ะได้ออสการ์สมทบหญิงยอดเยี่ยมปีนั้นไปครองเลย
เลิศเลย
โอ้จริงๆคือเล่นดีแหละ
แต่ว่าพอตัวละครมันทำหน้าที่ของมันแล้ว มันดันทำให้เรารำคาญดั่งใจมันแท้ๆ
ใช่คือเราเราเราก็อินเกินไงคะ
ตายแล้ว อา
เออส่วนดาราคนอื่นๆก็ มีแบรดพิตนะ
อา
เออเคทบลันเชต
ว่าไม่ได้
แล้วก็มีใช่แล้วก็มีเอ่อนักแสดงเม็กซิกันที่ก็เล่นดีคือทุกคนเล่นดีค่ะสมบทบาทแล้วก็อ้อที่ชอบมากคือมีเด็กเป็นอันนี้พยายามหาข้อมูลแล้วนะแต่หาไม่เจอคือไม่รู้ว่าเพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดทางการค้นหาทางภาษาคือเราค้นภาษาอังกฤษนะคะ
อา ค่ะ
ก็อาจจะไม่เจอก็คือมีมีนักแสดงเอ่อโมร็อกโก
ค่ะ
ร่วมแสดงด้วยหลายคน
อา
เออแล้วก็มีเด็กสองคนที่เล่นดีอะ
อา
มีผู้ใหญ่มีอะไรเงี้ยคือหาข้อมูลไม่เจอ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเขาเลิกแสดงไปแล้วหรือว่า จริงๆยังไม่เลิกแต่ว่าเรามีข้อจำกัดว่าหาได้เท่านั้นอะไรเงี้ยแต่แต่เจอไอจีนะ
อา ใช่เพราะถ้าเกิดข้ามภาษาอาจจะไม่มีใช่ไหมคะ?
เจอ ไอ จี เขา
โอ้ เลิศนี่หาจริงหาจังมาก
เจอไอจี ใช่สิเจอไอจีของเด็กสองคน follow เรียบร้อย
อุ๊ยเลิศ
แต่ว่าซึ่งซึ่งตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ
อาจจะมีงานในสังคมของเขา
อ่า โอ้แต่เขาไม่ค่อยเล่นน่ะคือพอดูในไอ
อา
จี เขา ลงรูปประมาณไม่เกินสิบรูป
อ๋อ
อืมก็เลยไม่รู้ว่าอันนั้นคือทำเองหรือเปล่าหรือมีคนทำให้อะไรเงี้ย
แต่ สิบ รูปนั้นก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกันเหมือนเรื่องที่เขาเล่นว่า สี่ เรื่องนี้อยู่ดี ๆ ก็มาเกี่ยวกันก็ได้
ใช่
อา ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการ เอ่อ สร้างเรื่องที่น่าสนใจ และใครที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการเขียนบทเนี่ย ก็ถามเราเข้ามาได้ หรือว่าอยากจะไปดูเรื่อง Babel เป็นตัวอย่างในการสร้างเรื่องก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำ
อืม เดี๋ยวนิดนึงสงสัยไหมคะไม่สงสัยหรอว่า babel คืออะไรแล้วมันเกี่ยวยังไงกับเรื่องมันดูแบบชื่อมันลอยมา
สงสัยก็ได้ถ้าพูดมาขนาดเนี้ย
อะไรคือบาเบล
ส Babel คืออะไรคะ?
หาไหมคะ
หาก็ได้
เฉลยค่ะ babel เป็นเอ่อเป็น เป็นสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์ค่ะเป็นหอคอยโบราณที่เชื่อกันว่ามนุษย์น่ะได้พยายามสร้างขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ
เอ่อ เอ่อเอ่อมีความเชื่อดั้งเดิมว่าจริงๆแล้วมนุษย์สมัยก่อนเนี้ยเออเป็น สามารถที่จะพูดภาษาเดียวกัน และสื่อสารกันได้เข้าใจกันได้ทั้งโลกไม่ได้มีแบ่งแยกเป็นหลายๆภาษาเหมือนทุกวันนี้ทุกคนสื่อสารกันได้เข้าใจคราวนี้
พูดกันได้อย่างเข้าใจ อา
คนเหล่านี้ก็พยายามสร้างหอคอยบาเบลนี้ขึ้นมา
อา
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาก็เหิมเกริม
อ๋อ
คือเริ่มแบบใช้คำว่าเหิมเกริมนะคือเริ่มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจอะ
อา
เอออะไรอย่างเงี้ยก็ดูหมิ่นพระเจ้าก็เลยถูกลงโทษให้ ต้องพูดกันคนละภาษา
ให้ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจกันสื่อสารกันไม่ได้
เหมือนยึดของขวัญคืน
อืมอะไรอย่างนี้ตำนานอันเนี้ยมันเหมือนกับเรื่องเอ่ออยู่ในยุคเดียวกันกับที่เป็นอดัมกับอีฟ เอ่อเรือโนอาห์น้ำท่วมโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็เป็นความเชื่อว่าอายุคนึงเคยมีแบบนั้นอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอาจจะเป็นคำตอบว่าทำไมคนเราถึงพูดกันคนละภาษา
อ๋อ อา
ทำไมแต่ละภาษาถึงแบบสื่อสารกันไม่ได้ทำไมคนเราถึงฟังกันไม่รู้เรื่องพูดกันไม่รู้เรื่องเอ่อเรื่องพล็อตเรื่องสี่เรื่องที่ตะกี้ว่าไปมันก็ว่าด้วยความ เอ่อความสัมพันธ์ของคนที่ ที่ไม่สื่อสารกันนะคะ
อ่า
สื่อสารกันไม่ได้ การสื่อสารการพยายามทำความเข้าใจกันเป็นอุปสรรค
อ๋อ
อืม
มันกลายเป็นทั้งสี่เรื่องเนี่ยทุกคนในเรื่องมีปัญหาหมด
ใช่
แล้วทุกปัญหารวมกันเป็นเรื่องเดียว
ใช่ค่ะ มันเห็นในภาพรวมนะ อันนี้คิดว่ามันพูดถึงแบบความเศร้า ชีวิตมนุษย์อะเป็นความเศร้าอะแล้วความเศร้าความทุกข์อะมันทำให้เราเอ่อเชื่อมโยงกัน ลองนึกดูสิคะเรามักจะเห็นใจกันในยามทุกข์
อืม อือหือ
ใช่ไหมเวลาคนที่เราเรามีความทุกข์อะแล้วใครมาทำดีกับเราใครมา ใครมาดีด้วยใครมาแสดงความเสียใจใครมาเห็นใจเราดูแลเราช่วงนั้นเราจะประทับใจเป็นพิเศษถูกไหมคะ
จะรู้สึกดีได้ขึ้นโดยง่าย
รู้สึกดีมากเลยว่าเขาเป็นคนดี เขาแบบเขามีเมตตา
อืม
เราจะประทับใจกับสิ่งเหล่านี้มากกว่าตอนที่เรามีความสุข
จริง
ถูกไหมคะเออตอนที่มีความสุขเราก็อาจจะประทับใจแต่ว่ามันไม่มันไม่ตราตรึงเท่าในยามที่เราทุกข์อะ
จริง อ่าเหมือนตอนที่เราพร่องเขาเติมเราเห็นชัด
แล้ว ใช่แล้วพอเวลาผ่านไปเราจะจำ
อ่า
เราจะจำในยามที่เราทุกข์แล้วมีคนหยิบยื่นความเมตตานี้มากกว่าตอนที่เรา มีความสุขแล้วมีคนมาช่วยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมเราจะจำได้ว่าเออคนนี้ก็แบบเขามาแสดงความยินดีกับเรานะแล้วไงแล้วก็จบไปมันไม่ประทับใจเท่าอะค่ะอันเนี้ยพอดูเรารู้สึกว่าโอ้ทั้งสี่เรื่องอะมันพูดถึงความเศร้าอะความเศร้าความไม่เออตัวละครมันไม่ได้มีความสุขอะแล้วมันก็เลยเชื่อมโยงกันครูคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงความเป็นมนุษย์ที่ไม่สามารถสื่อสารกันได้อะ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ๋อ
ด้วยภาษาค่ะเราเข้าใจ
อ๋อ
เราเข้าใจความทุกข์อันนี้ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เหมือนกัน
อ๋อ
ความทุกข์มันเป็นสากลเนาะ ไหม
อ๋อจริงใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเอ่อขอใช้คำว่าเป็นสากลเพราะว่าสมองเรามันฉลาดสมองเราเวลามันแบบมีความทุกข์มีความเจ็บปวดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันคือที่เดิมที่เดียวกัน
ใช่เออความทุกข์จากการสูญเสียความพลัดพรากอย่างที่ทุกคนเข้าใจเอายกตัวอย่างฉากหนึ่งเนี้ยตอนที่แบบ เออจะพูดว่านางเอกก็ไม่ไม่มีใครเป็นนางเอกนะเอาแล้วตอนที่ตัวละครที่ไปเที่ยวเม็กซิโกถูกยิงอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเออพากันไปที่หมู่บ้านกันดารห่างไกล มีคนพูดภาษาอังกฤษได้แค่คนสองคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็เป็นแบบเหมือนมอร็อกโกมุงอ่ะ
ค่ะ
วิ่งมาดูว่าแบบเกิดอะไรขึ้นมอร็อกเคียนมุง
มรกเคียนมามุง
มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นอุ๊ยผู้หญิงผิวขาวแบบอุ้ยมีเลือดออกเลยทุกคนก็วิ่งไปดูใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่ามีหญิงแก่คนหนึ่งอะที่ที่เขาพาไปที่บ้านหลังเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมบ้านของไกด์นำทางเนี้ยก็มีคุณยายคุณย่าอยู่คนหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เห็นแล้วก็มาดูแลอะแล้วนางเอกอะไม่ใช่นางเอกเนาะเออเป็นตัวละครตัวหญิงนั่นอะเคสเล่นนะคะก็สัมผัสได้ถึงความกรุณาถึงความว่า
ตัวละครหลักนั้น
ผู้หญิงแก่คนนี้พยายามจะช่วยเราแม้ว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
อ่า อ่า
รู้ว่าเขาแบบมาจับตัว
อ่า
มาลูบหน้าผาก หรือว่าให้แบบให้ยาสูบอันนึงมาสูบก็ไม่มีการตั้งคำถามว่าอันนี้อะไรแกกำลังเอาอะไรมาให้ฉัน
แต่เรียนรู้ได้ว่าเขาหวังดี
สูบเข้าไป แต่รู้ว่าอันเนี้ยสูบเข้าไปแล้วตัวเองจะรู้สึกดีขึ้นน่ะ
อ๋อ
คือตัวละครโดนถูกผ่าตัด
ค่ะ
สดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบกำลังเจ็บปวดมากพอสูบเข้าไปมันเป็นตัวยามันเหมือนกับสูบเข้าไปแล้วจะสลึมสลือจะหลับอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้ อ๋อมันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าเอาเข้าจริงแล้วมันก็สื่อสารได้อย่างสากลว่าเมื่อเรารู้สึกคนอื่นก็อาจจะเห็นความรู้สึกแล้วก็เห็นอกเห็นใจมิตรจิตมิตรใจกันได้
สื่อสารค่ะ ใช่โดยที่เราอาจจะไม่ต้องใช้ภาษา
อื
ก็ได้ความเป็นมนุษย์อะมันสัมผัสกันได้จริง
ม แม้ babel จะล่มสลายไปแต่ความรู้สึกก็ยังถูกเชื่อมกันอยู่
ๆอืม
ว้าวดูดีทีเดียว
ใช่
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ babel หนังดีของวันนี้และคราวหน้าจะกลับมาพบกับคุณคุณกับหนังเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมฝากไว้ดูด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ